เอาพี่ก็ไม่รู้
รู้ครับรู้
Play เลยแล้วกัน
ไม่ครับ อุ้ยโอ้
มันไปด้วยกันได้ไหมถ้างั้นนะ
โอ้นี่มันแฟนนี่นี่มัน
ไปยังไงล่ะ
ยืดต่อแถวต่อแถวต่อแถวครับต่อแถวเรียงหน้ากระดานครับ
แก๊งอี
แอด
มากันครบเรียง
เข้าอันไหนอะเข้าอันไหนอะ กดเพย์ใช่ไหม
อี
ถ่ายรูปอ่ะต่อแถวถ่ายรูปครับถ่ายรูปหน้ากระดานหน้ากระดาน
แบตเตอร์นะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงสิ
นี่มัน
หน้ากระดานก่อนหน้ากระดานก่อนหน้ากระดานก่อนหน้ากระดานครับหน้ากระดาน
ฐานแฟนนี่แบตเตอร์นะ
อะไรครับ
เรียงหน้ากระดานดิเรียงหน้ากระดาน
ฐานแฟนนี่แบตเตอร์
แป๊บนึงนะอยู่ไหนกันนี่ใช่ไหมอ่ากระดานนี่ใช่ไหมได้
เรียงดิเรียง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 แถวเรียงแถว
หนึ่งดีแอดโอ้แอร์ฮักแมวนะ
เฮ้ยแชงคูดก็มาวะ
นี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยถือกล้องด้วยถือกล้องถ่ายกลับถือกล้องถ่ายกลับ
มีใครมีใครบ้างเนี่ย
เฮ้ยไอ
เรียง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 
ถ่ายกลับนะถ่ายกลับ ถ่ายกลับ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 ถือกล้องแล้วถ่ายกลับถือกล้องถ่ายกลับ
เจสโซเมก
เอ้ยยูเยโด
พาราดอกก็อดออฟไซด์
แอดก็ต้องมายืนตรงกลางได้ที่มายืนตรงกลาง
ออมสินไทยแลนด์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอู้ลุงพลเป็น impostor นะ
โอ้ แกงนะ
เฮ้ยลุงพลเป็น
แกง
ลุง
impostor นะ
แป๊บนึงเดียวอะไรกันครับ
พลเป็น impostor
สู้ไม่ได้นะ
เกินไปนะลุงพลคือ impostor
แอดก็ต้อง
แกงแอกที่เรา
ใครคือฆาตกรครับ
แอดต้องมายืน
ตอนนี้โ
ใครคือฆาตกรตัวจริง
แอดต้องมายืนในกล้องด้วยแอดมายืนในกล้องดิ
โดนทุบทิ้งไปหนึ่งฐานแล้วนะแล้วก็โดนลอกกำแพงไปขาย
ปะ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 แบบนี้มันให้ทำอะไรแบบนี้
แบบนี้นู่นนู่นนู่นไป
อู้ทำไมแบบมันใหญ่จังวะชายหาดเหรอ ship area ship area
อ๋อ อ๋อกด shift เพื่อวิ่งกด
อะไร
shift วิ่งกด shift วิ่งกด shift วิ่ง
โอ้ทาวิ่งแบบได้ว่ะ
อ๋อมันเป็น roleplay
ลงชายหาดชิวชิว
เล่ นน้ำ
เล่นหน่อยมาดิ
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
อ้าว อะไรเนี่ย
โอ้เข้าเกมไม่ได้ครับแก
มันชิวเกินไปนะมันชิวเกินไปนะ
ไปโดนน้ำโดนน้ำโดนน้ำ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้เหมือนแบบเหมือนนักเรียนมาเที่ยวไอตอน ทัศนศึกษานะ
ไปสวนสาธารณะนะสวนสาธารณะ เอ้ยระวังระวังจมน้ำนะมันมีอากาศด้วยระวัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ในอากาศเออจริงด้วยว่ะ
เฮ้ยขึ้นเกาะขึ้นเกาะขึ้นเกาะ อากาศจะหมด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 ขึ้นเกาะขึ้นเกาะขึ้นเกาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอากาศจะหมดเอ้ยพี่ตายพี่ตาย พี่ตายแล้ว เอื้อเอื้อเอื้อถอยก็ไม่ได้
เฮ้ย
ตายแน่เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เลือดลดว่ะเฮ้ยเลือดลดเลือดลดเลือดลดช่วยด้วยเลือดลดเลือดลด
มันกดชิปปิ้งได้ดิชิปปิ้งอ่ะ
<laughs>
วิ่งไม่ได้วิ่งบนน้ำไม่ได้เฮ้ย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายได้อยู่ได้อยู่
แสดงว่าไอ้เซิร์ฟนี่มันเป็นเซิร์ฟ roleplay พี่มันเป็นเกม roleplay
เหรอ มันให้ทำอะไรเป้าหมายคืออะไร
ต้องไปเข้างานสักงานหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
นี่ใคร
ชิวๆนะ
อุ้ย
โทรมา
ชิวๆลุงพลคือ
ใครโทรมา
impostor
อันนี้นะ
เฮ้ย CPR
ไหนแอดอยู่ไหนเดี๋ยวผมไปหา ผมต้องไปหาแล้วนะอย่างเงี้ย
นอนนะนอนนอนนอนชิวๆนอนชิวๆ <laughs> ระวังหลอดว่ายน้ำหมดนะไว้พวกเองอะ
นานะนอนอยู่อะไร
มาแล้ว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 
เรือมีเรือไหมเอาเรือมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยปั๊มหัวใจอะไรครับผมไม่ได้ตายครับผมไม่ได้เจ็บครับผมไม่เจ็บ
มีเจ็ตสกีไหมล่ะ
เล่นน้อย
เอ้ยแอร์ผมมาแล้วแอร์ผมมาแล้วนี่มาแล้วก็แปดเนี่ย
ไม่รู้พี่ไม่รู้ Coast Guard เราไปที่ Coast Guard ไหม ไปน้ำไป
ไหนพูดกันไหนวะ
มาดูกันว่าพวกเราจะตายก่อนหรือถึงก่อน
แวดผมตายก่อนเลยอ่ะออกซิเจนผมจะหมดละ
มารีบมารีบมาเอ้ยนี่ไงเรืออยู่นี่เรืออยู่นี่เจอเรือแล้วเจอเรือแล้ว เฮ้ย เจอเรือแล้วว่ะ
โอ้ยเอาอากาศเข้าตัวก่อนเอาอากาศเข้า
ทำไมเรากระโดดอยู่บนน้ำแล้วมันอากาศมันไม่เข้าตัววะ
เออว่ะเกมแม่งรถหาย
ไม่ แอดคือเราต้องถือกล้องเว้ยถือกล้องแล้วก็อยู่นิ่งๆสักพักหนึ่งอ่ะแล้วออกซิเจนมันก็จะเพิ่มมาเองเว้ย
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ได้เรือมาแล้ว ทุกคนเดี๋ยวพี่ไปรับ
ไอ้เหี้ยกล้องสามารถเป็นไอ้นี่ได้ว่ะออกเครื่องออกซิเจน
จริงเหรอ เอาเดี๋ยวขับยังไงวะ
แอดลองไปอยู่ในน้ำ
มาเดี๋ยวผมคำให้มาเดี๋ยวผมคำให้เดี๋ยวผมคำให้
เอาลองแอดลองไปอยู่ในน้ำอ่ะแล้วก็ไปแล้วก็อยู่แล้วก็ปล่อยไว้เฉยๆแล้วถือกล้อง
เดี๋ยวผมคำให้มา
ไปดิไปดิ
ไปเกาะไปด้วยครับเกาะไปด้วยครับเออ
เอาทำไมไปไม่ได้
เฮ้ยมันขึ้นเรือไม่ได้มันต้องใช้
เฮ้ยรถเต็มนะรถเต็มนะรถเต็มแล้วรถ
game pass
ไอ้มีฮอมีฮอมีฮอข้างหลังมีฮอว่ะ
เต็มแล้ว ไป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  go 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 go
มาเดี๋ยวนะอ๋อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีฮอว่ะมีฮอมีฮอ วิ่งแล้ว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 
pass มันต้องใช้ game pass มันต้องใช้ game pass แอด
ฮะ
เรือมันเป็น game pass
จริงเหรอ
เรือมันเป็น game pass
เฮ้ยทำไมทำแบบนี้อ่ะ เฮ้ยพี่ขับได้ป่ะ
ขับบิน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 
เฮ้ยรอด้วยรอด้วย
อ๋อมันต้องมียศก่อนถึงจะบินได้
เอาละโอ้อะไร เวนเอ้ย
เข้านี่เปล่าวะนี่เปล่า เข้าตรงนี้เปล่า
โคสการ์ด
เหี้ย
โอ้ผมยังไม่เจอแอดเลยอ่ะ
เข้าตรงไหนวะ
เรามากันไกลแล้วตอนนี้เรามากันไกลแล้ว
เรามากันไกลแล้วนะ โอ้
กังไก
ทางออก
มาหากังไก
แต่ว่าเ
อะไรแล้ว
ครับ
ราขี่เรือไม่ได้เหรอเฮ้ยมันกดอะไรได้เนี่ยตรงเนี้ย
มันเปลี่ยนโลมันเปลี่ยนยศยังไง
เปลี่ยนรูปแบบเรือหรือว่าอะไร
อ๋อ เปลี่ยนเรือเปลี่ยนเรือ
เอ้ยนี่ไงผมเจอแอดแล้วนี่ไง
แล้วคือยังไงอ่ะมันเปลี่ยนยศเปลี่ยนไม่ได้เลย
ที่ผมใส่เสื้อผ้าเนี่ยผมเอง
เอายศตรงไหนวะ
เอ้ยเจตสกีเจตสกีไปเจตสกีที่เจตสกีอ่ะ
อ่ะกูอยากรู้ว่ามันขี่ได้ไหม
เจตสกี
แอดไปแอดไป
มันขี่ไม่ได้เฮ้ย
ลองไปขี่เจ็ตสกีดูเจ็ตสกี
มันจะสมจริงหรือเปล่า
เจ็ตสกีขี่ไม่ได้นะ
ลองแล้วเหรอ
เฮ้ยเรือล่มเรือล่มไม่
มันถีบได้มันถีบไม่ได้ว่ะ
ลองแล้ว ทุก
ถีบไม่ได้
คือมันต้องมียศอ่ะพี่คือพี่ลองดูที่แถบตรงเนี่ยมีพวกยศเนี่ย
อ๋อลองงั้นเราไปที่อื่นดีกว่าปะ
Coast Guard Emergency อ่ะแล้วก็พวก
มันไม่ใช่ยศมันคืออาชีพโอ้ยยศนะครับยศมียศด้วยเหรอ
รถดับเพลิง ต้องไปเลือกยศดิ
ต้องเข้างานเนี่ยต้องเข้างานเราเป็น
เออมันคือยศ
เออต้อง
มันไม่ได้
คนธรรมดา
เข้างานเพราะ
ยศมันคืออาชีพ
อยู่ตอนเนี้ย
ว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวเพราะว่า map เนี้ยมัน
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงมีคนวิ่งมาหาแล้วเนี่ย
เป็น map roleplay พี่
เอ็งบอกพี่กี่รอบแล้วเนี่ยพี่รู้แล้ว
เออพี่พูดมากว่ะ
เออ ต้องเพราะงั้นก็ต้อง
FC อ้าวมาแล้วนี่ไง FC อู้
อู้อะไรครับอย่างนี้ต้องตายนะไม่ไหวจริงไม่ไหว
แล้วมันใส่เลือด แล้วมันเลือดยังไง
ใครวิ่ง
ไม่ไหว
ในทะเลทรายอ่ะใครวิ่ง มานี่มานี่เขาอยู่นี่กันเขาอยู่นี่กัน
แล้วมันมีเลือด
ไปเจอกันที่ไหนดีวะเรา
เออแอดแล้วมันมีเลือด
มันเอาแล้วมันต้องสมัครงานก่อนใช่ไหมถ้าเป็นอย่างเงี้ย
สมัครงานก่อน
โอ้สมัครงานได้ด้วยเหรอ ไม่เห็นมี
ได้น่าจะได้
NPC เลยนะ
ลองเข้าไปดูเผื่อเดินเดินอยู่แล้วเจอนะ
แอด ยกมา
มีนักดับเพลิงมีอะไร
ไหนยก ดับเพลิง
มาแอดเลยน่ะ
มีเหมือนมีตำรวจได้เปล่า
อู้แอด
เออ
ไม่เกรงใจเสื้อผ้าผมเลยนะ
สมัครงานสมัครงาน
เออไม่เก่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเอ๊ะ
ที่ไหนวะเนี่ย
พี่ดึงผมเข้าห้องหน่อยอะไรวะ
ออกไม่ได้ฮะ
ไอ้เขาใส่เสื้ออะไร
Spectator
อันนี้มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอด
อันนี้จุด
ดูไอ้หนูเหลืองนี่มันใส่เสื้ออะไรไม่รู้อ่ะ
สอบ จุดสอบคนนี่หว่าจุดไอ้นี่หว่าจุดตรวจคนนี่หว่า
ไหน
เฮ้ยอะไรอ่ะอู้อะไรครับ
อันนี้คือจุดอะไร
ไม่ได้นะ
มันไม่มีอะไรเลยอ่ะเดี๋ยว
จุดตรวจคนจุดตรวจคน
จุดสวดมนต์ละหมาดหรือเปล่า
ตรวจคนตรวจคน
เฮ้ยใครขี่เรือมาได้เนี่ย
ไอเรือมันบักมันมาเองมันมาเอง
มัน
เอาใช่เหรอโอ้นึกว่า
บัก
ใช่
ขี่เรือขึ้นบก
เนี่ยแอดมานี่เด
อืมขอดูแมปนี่หน่อย
ไหน
ผมเจออะไรเด็ดๆละ
ไหนไหน
เราต้องเข้ามาตรงเนี้ยแอด
เอ็งตัวไหนเอ็งตัวไหน
อยู่ผมใส่เสื้อผมห้อยผ้าอยู่อะพี่
ไปเลยไปเลยไป นำไปเลยไหน
ไหนอ่ะหัวไหนอ่ะหัวสีอะไรล่ะ
อยู่ตรงเนี้ย
นี่เปล่า
เขาบอกว่าต้องเลยไปนิดนึงอ่ะเอาเฮ้ยติดอย่างนี่
มันไปไม่ได้เนี่ย
อ้าว เฮ้ยเนี่ยพี่เห็นไหมผมบอกว่าตรงนี้มันมีตึกอยู่อ่ะน่าจะเป็นที่ทำงาน
แล้วมันจะไปยังไงล่ะก็ต้องอ้อมดิครับ
มาดิออกมาทุกคน
อ้อม
อู้อ้อม
ออกมา
อ้อมดีอ้อมดีอ้อมดี
อีกแล้วนะครับไม่น่านะอ้อมอีกแล้ว
อ้อมได้ไงโดดข้ามไปโดดข้ามไป
เออโดดข้ามโดดข้ามหรือเปล่าวะโดดข้าม
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โดดข้ามไม่ได้เหรอ อ้อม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 
ไม่ได้ครับไม่ได้
มามา
โอ้อ้อมอ้อมอ้อมดีกว่าอ้อมดีกว่า
อ้อมไกลซะเหลือเกิน
ก็คือ map อ่ะมันไม่บอกอะไรเลยไงว่ามันต้อง
ตามมาตามมาแอดตามมาตามมาตาม
วิ่ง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 
ไปรับงานตรง
เฮ้ยหายไปแล้วก็หมดเนี่ยอู้โดนทิ้งเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเจอคนแล้วเนี่ย
อันนี้ตารางอ๋อไอ้นี่ donator
ตามผมมาดิ
อันนี้มัน donator
อ๋อ
ไหนวะ
ตามผมมาอู้อะไรครับทิ้งไว้ผมโดนแล้วนะ น่ะไอตรงเขาว่า Fire Department อ่ะ
อ๋อพนักงานดับเพลิงไปเราไปเป็นพนักงานดับเพลิงกัน
ไปไปไป
ชิวๆ
Fire Department ไป
Department ไป department
ชิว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 
ไปชิวๆ <laughs> อะไรกัน
โอ้ วิ่งแบบจริงนะ วิ่งมาราธอน
วิ่งกับพี่ตูนนะ
ชิวๆนะ
โอ้มันไม่ตูเลยนะ
เออไหนไม่เห็นมีรถดับเพลิงเลยไหน
เนี่ยแอดเดี๋ยวมันก็ต้องติด
เอากูต้องรับงานตรงไหนล่ะ
ต้องรอดูก่อน มีเปล่า
ฮัลโหล
เห็นรูปเห็นรูปพ่อมา
อ้าวมึงเอาไงอ่ะ
ฮัลโหลเฮ้ย
เอ้ยเราไงอ่ะจะต่อยว่า
มึงอ่ะเอ้าคือแมปนี้สรุปคือแมปนี้มันยังไงมันไม่มีอะไร
มันสร้างยังไม่เสร็จดีกว่าแบบนี้โอ้
มึงไม่ โอ้เวลามัน
แบบนี้มันเหมือนแค่
มึงออกเกมออกเกมออกเกม
อะไรเหมือนแบบสร้างยังไม่เสร็จนะ
เป็นแมป
โอ้
โอ้เวลาไปเอาเกมกด
แล้วก็พากันมาเล่นโอ้อะไรก็ไม่รู้
รีบกดรีบกดรีบเลยกดรีบ
ออกเลยออกดีกว่า
แม่ปืนงั้นนะแม่ปืน
แม่ปืนแม่ปืนเลยแม่ปืนแม่ปืน
อะไรพวกเอง ถ่ายรูปเลยขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนมา
แม่ปืนนะ ถ่ายรูปครับถ่ายรูป
ไปยืนบนหินยืนบนหิน
ที่มันหินยิ้มไปยิ้มไป
ยืนบนหินเอา
เป็นแค่ map มันเป็นแค่ map ที่ต้องทัวร์
ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป
map ว่าทัวร์
เดี๋ยว โอเคได้รูปแล้ว
เฮ้ยใครมาเหยียบหัวกูเนี่ยไปยืนดีๆ
นี่นะเห็นไหมเอารูปลง Discord แล้วเห็นไหม
เอ้ยยังไม่เห็น
เดี๋ยวแอด
เอาใหม่เอาใหม่ถ่ายใหม่ ถ่ายใหม่
มาละมาออกโอ้อะไรก็ไม่รู้
ออกเลย